สวัสดีวันศุกร์ครับ พร้อมกับทางด้านสโลแกนเดิมของทางด้านกัปตันแป๊ะครับ พร้อมจัดให้แบบจุกๆครับวันนี้วันศุกร์แม้ว่าโปรแกรมฟุตบอลอาจจะดูเบาบางลงไปนะครับสำหรับวันนี้แต่สำหรับใครที่เป็นคอนักลงทุนแล้ว ยังคงมีให้เลือกลงทุนอยู่ พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ วันนี้กัปตันไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับ สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ ทุกๆ ช่องทางของทางด้านกัปตันแป๊ะจะมาวิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอลจากทั่วทุกมุมโลกให้วันนี้นะครับน่าจะเข้าทางเลยนะครับ ฟุตบอลราคาแปลก ฟุตบอลนอกกระแสวันนี้พร้อมจัดให้ เอฟ ซี กันแบบจุกๆครับ โดยเฉพาะวันนี้หนึ่งตัวที่กัปตันคัดมาให้ทางหน้าช่องวันนี้ ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เป็นฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์นะครับดิวิชั่นสองวันนี้ลงเตะตามเวลาในประเทศไทยก็ตีหนึ่งสิบห้านาทีครับ วิวพันเก้านะครับเจอกับทางด้านอารัว แม้ว่าอันดับจะดูใกล้เคียงกันแต่ด้วยศักยภาพทีม สถิติ head to head ที่เจอกันผมก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะทางด้านทางด้านเจ้าบ้านอย่างวิวพันเก้าเองยังดูมีภาษีดีกว่า ผู้มาเยือนอย่างอารัวอยู่ เยอะพอสมควรครับ และกระแสมันนิ่ง ๆ มันเงียบ ๆ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วันนี้ไม่ต้องคิดมากครับ พร้อมทบต้นทบดอก สอง วันที่ผ่านมา พร้อมกับสโลแกนวันศุกร์จัดให้แบบจุกๆครับวันนี้จัดไปครับตัวเน้นวันนี้วิวพันเก้าเน้นๆเนื้อเนื้อหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนครับ สิบแปดนาฬิกาเจาะลึกให้ พร้อมกับตัวอื่นๆ สกอร์สูงจัดให้วันนี้ครับ